สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วอยู่คุณยูยาวๆเลยครับ เขาเดินก่อนมา ไปไปไป ไปครับผม การเดินนี่คือผมปรับเป็นแบบสุ่มนะครับ ก็คือ สุ่มว่าเราจะเดินก่อน แล้วก็สุ่มว่าเขาจะเดินก่อนนะครับ ก็แล้วแต่นะเฮ้ยแม่งมาซ้อนมาสลับ ไปดันขึ้นไป มาเทียมมา ไม่พอว่ะกำลังไม่พอ ไปครับ มายงขวา เร็วๆอย่างไวเลยนะ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปรอให้เขาทิปลงมานะครับ ดันขึ้นไป ไปครับขุนเราไป เม็ดเราไป ดันตัวนี้ดีกว่า ไปครับไปครับ มาเราไป หลอกล่อเฉยๆนะครับ หลอกล่อเฉยๆขอบคุณมากครับผม เรากินตัวนี้ครับ ฝั่งนู้นให้มันอุดตันไปนะครับท่านผู้ชม ดูว่าเขาจะเอาอะไรกิน เอามากิน กินครับผม น่าจะเอาเบี้ยกินมั้งผมว่า น่าจะเอาเบี้ยตัวไหนกินเดี๋ยวดูนะครับ เอาตัวนั้นกิน โอเค ไปมาเราประจำที่เดิม โอเค ไปครับ เตรียมแผนการฝั่งนี้ ไป เตรียมตัว ซ้อนครับ ซ้อน ซ้อนครับ ซ้อนฝั่งนี้ด้วย เฮ้ย ซ้อนตรงนี้เลยดีกว่า กินชึบฟึบ ไป กินเลย เอาเม็ดอุด หลอกล่อให้เขาดันโคนมาครับ แต่คิดว่าเขาคงไม่ดันหรอก เขาคงรู้ ให้เรือตัวหลังมันไม่มีตัวผูกนั่นเอง โคนเราไปสมทบ ดันขึ้นไป ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าตอนนี้เรือเขามันไม่มีตัวผูกแล้ว เดี๋ยวนะ ผมลองคำนวณนะ ผมดันขึ้นไปเขาเอาเบี้ยกิน ดันขึ้นไปเขาเอาเบี้ยกินเราเอาโคนกินเข้าโคนกินเรานี่กินชึบ ลุกหนึ่งดอก ลุกสองดอก ได้ไหมวะ กำลังไม่พอเว้ย มาขยายกำลังตรงนี้หน่อยดีกว่า เขาน่าจะดันโคนมาอุดเลยมั้ยไม่ดันเว้ย ไม่ดันเราก็ดันดีครับ กินครับผม กินลุกครับผม เขาต้องถอยดีๆนะครับเนี่ย โอเคไปครับ เดี๋ยวเอาไงดี มันใกล้แล้วแต่ว่ามันก็ยังนะครับ ผม กระเถิบตรงนี้หน่อยดีกว่า เผื่อเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา โอเค เขาเดินงั้นเพื่อที่โคนเราจะได้โดนหม่ำได้นะครับไป ผมดันขึ้นไปตรงๆดีกว่า ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ถอยลงมาเรียบๆครับ โอเคมาเข้ามาแล้ว ตรงนั้นตรงนี้ ถอยดีไหม กระเถิบหน่อยดีกว่าเพราะว่าเขามาลงมาแล้ว กระเถิบไปจับโคนดีกว่า อ้าวหนีไปตานั้นเหรอ ติดโคนไว้ก่อนดีกว่าครับจะได้เอาเรืออีกลำหนึ่งมาใช้ได้อย่างง่ายดาย ผมซ้อนเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไปครับ กิน มาเขามาจับเราโอเคผมมาตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะโดดม้ากินเบี้ยนะครับ คิดว่าเขาน่าจะรู้แหละ เขารู้เขาโดดไปตามนั้นไว้ โอเค ขึ้นไปครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราม้วนโคนนิดนึงนะครับ ไปครับผม เขาไม่ไปตรงนั้นไป มาเราทำงาน เดี๋ยวเราจะเอาม้าไปอุดเรือนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาโคนขึ้นก่อน เอา อุดเรือไปเลยครับเอ้ยเดี๋ยวดันโคนกันดีกว่า ดันโคนขึ้น โอเค เขาจะไปกินตัวนั้นเรานะเราทำท่าทีว่าจะกินม้าดีกว่า โอเค ไปครับผม เขากินเบี้ยเราได้หนึ่งตัวนะถ้าเรือเขาลงมา โอเคเขาถือว่าไปป้องกันตรงนั้นก่อนนะเพราะตรงนั้นมันอ่อนแอ ผมจะกินมาเขาครับ โอเคได้ลูกฟรีไปหนึ่งดอก ลูกเข้าไป ไปครับ โอเคให้เขากินฟรีไปนะครับ เราจะกินม้า เป็นตัวนั้นโอเค ไปเดี๋ยวเราเตรียมหมุนโคน อ้าวโดนหลอกกับดักเรียบร้อย <laughs> นี่ครับ ลูกกินเรือ กิน น่าจะแพ้แล้วละมั้งคุณยูเหลือหายไปหนึ่งตัว เดี๋ยวเราม้วนคนไปยืนแทนม้าเลยนะครับ ไป โอเค จ่อไว้ดีกว่า จ่อไว้จ่อไว้ไปครับม้าเราถอย ส่งคนขึ้นไปแทน ไปครับผม โอเค ตอนนี้ก็คือ เราแบบจ่อไว้นะครับ โอเค ไป เตรียมตัวทำแต้มนะครับ หนีหรือ โอเคไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปตบเบี้ยเขาดีกว่า โอเคตบเบี้ยครับตบเบี้ย โอเค กินมาครับกินมา เราหมุนดีกว่าหมุนไปตบอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ไปครับหนีไปไกลเดี๋ยวเราเอามาไปฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้รู้สึกจะไปไม่ทัน ไปเอามาไปตบอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ไปครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราเอาคนปั๊มใส่หน้ามานะครับ ทุกอย่างมันก็จะ easy ขึ้นอะไรอย่างงี้ ไปครับผม ไปพอเราไอ้ตัวนี้ขึ้นได้แล้วคราวนี้ก็สบายแล้วไปมาเต็มตัวหมุน เขาโดดม้ามาจับโคนไม่ได้นะเพราะนั้นเดี๋ยวโดนทิ่มลุกใส่ม้าหายเลย ไปขึ้นครับ โอเคกินก่อนเลย ฟรีตัวที่หนึ่ง ผมจะหลอกล่อเขาดีไหม ใจเย็น เดี๋ยวแพ้ขึ้นมายุ่งอ่ะ ลุกไปก่อนตัวที่สอง โอเค อ่ะลุกตัวที่สาม อ่ะมาต้องกระเด็นแล้วครับ เอางี้ก็มาฟรีดีครับงี้ มาฟรีเลย โอเคไปม้วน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  ไปครับ เรารู้อีกทีหนึ่งเขาแพ้แล้วนะท่านผู้ชม ไปเรียบร้อยขอบคุณครับผู้บวกเยอะมากเลยคุณยู